สวัสดีครับ คือเก่าแหละพี่น้อง
สวัสดีครับคือเขาพี่น้องมือ
เออ
ขออนุญาตเปิดหน้ากากก่อนหน้ากากก่อน
ครัว ครัวอีสานบ้านทุ่ม เฮ็ดให้กินมื้อนี้เมนูเฮา
มองครับ โอ้ มากินละ
ต้มไก่
ต้มไก่มื้อ เปลี่ยนเมนูก่อน
ไก่ต้มไก่ สับไก่ กับเครื่อง ไข่ใบมะกรูด ข่า ต้นหอมผักชี มะเขือเทศ
ไปบ้านจ้าไปบ้าน
ไก่ตลาด
ไปตลาด
นี่ครับพี่น้องไก่ตลาด เนาะ สับก่อนครับ
อ่า
ข่าตะไคร้ใบมะกรูดครับ ต้มไก่ก่อนไก่ข้าว
ปิด ร้อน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  หอมหอมหอม หอม นะครับ อืม ชิ้นไข่กับบดเด็ดภาคอย่างนี้ ดีเลย นี่คือว่าเขา
เอามานั่นละ เตรียมเครื่องไว้ครับ เดี๋ยวบัวเดือดแล้วก็ลงใส่ เมนูง่ายๆมื้อนี้
ง่ายๆกินเสียบ
ง่ายๆ กับข้าวก็ได้กับแกล้มก็ดี ต้มไก่ นะครับพี่น้องนี่ เก็บไปบ้านก่อน ใส่หลายดอก เดี๋ยวรอบ่อเดือดครับจักหน่อย เดือดแล้วมันโอ้
มาแล้วได้เวลาแล้ว
ไก่ใส่ครับ
ใส่กินเนี่ย โอ้ โอ้หล่นตัวนี้มัน ตอนใหญ่แน่น้อย
นี่แหละตอนหน่อยตอนใหญ่แล้วแต่ผู้มัก
ผมมักตอนใหญ่ก็ใส่ตอนใหญ่ผมมักตอนน้อยก็ใส่ตอนน้อย
ตอนใหญ่ก็ดี ได้แหด คนไม่เป็นไร
ปิดหม้อ
ฝา
เอาปิดฝาขอโทษที ล็อกปรุง
รอจะเข้า โอ้ได้กลิ่นหอมบอกว่าเรากิน ครับเดือดแล้วมานะ อ่ะตอนต่อไป
ไป
เขีย เทศหรือว่าเขียเคียนี่นะ
เขียนเล่น
เขียเลียนหน่อยดิ
ยังไง จะได้ของเสียบ
เสียบโอ้บ่มีสมุนไพรเนาะ
โอ้สมุนไพร
บ่มีสมุนไพรเอาอันนี้แทนแล้วกัน
ต่อไปหอม
ใบมอนครับ
หอม มาใส่
โอ้เตรียมหม้อเลยว่ะ
เป็นหมวงว่ะ โอ้เดี๋ยวนะ อ้าวมันล้อซุกมันนะที่เนี่ย
มา ซอยกันได้พี่น้องเอ้ยบัดนี้
ช่วยไม่ช่วยช่วยกัน ปิดหม้อก่อน นี่ ไปก่อนเนาะ แล้วผมช่วยอะไร
เดี๋ยวรอสุกครับ เพิ่นสิไปปรุงที่หลัง
เอา เดี๋ยว
ที่ยังอีกอ่ะ
โอ้ยขาดอ่อนพี่น้องเอ้ยขาดอ่อนลืม
โอ้ย ลืม อันนี้
นี่ของแซ่บ
พริกเผา
ลืมไหม
หอมเผา
โอ้ยตาย
สิละ ได้เล็กตำใส่เข้าไปก็ทุลักทุเลกันอย่างน้อย
เอาอันนี้ค่อยว่ากันไหมวันนะ โอ้ย
ฝา
ฝา
อันนี้เพิ่นสิไปปรุงตอน มันสุกแล้วครับนี่เพิ่นสิปรุงตอนสุกว่าซั่นสูตรเพิ่น ปรุงตอนร้อนบ่ได้ เดี๋ยวรอตอนที่สุกครับถึงว่าปรุงกันอีกทีนึง พี่น้องบัดนี้ โอ้ยเตรียมหม้อบักคักเลยวะ หอมเอาปรุง
มักหลายใส่หลายเด้
ชูรสครับ ไป ค้นหม้อได้บ่เนาะบัดนี้
อย่างคนบ่ได้ น้ำปลา ใส่เท่าไหร่เนาะคำนวณ
ปลากาว
ถ้าอยาก สอง โอ้
ละ
เย็นกันเนาะ
กินแบบคน รสชาติกันแล้วแต่ผู้มักเด้อครับ กินเอาเลยละไก่บ้าน
หอมเรา
จ้ะ
ไก่บ้านเอาเลย มาชิมก่อน
เอ้ย ซิมแล้วบ่
ชิมก่อนชิมก่อนเดี๋ยวจะก่อน ไปอย่างสิ ครับ
จางบ่
ไปมาก่อน ก็หน่อย
โอ้
โอ้ย
คนแห้งบ่ได้ครับพี่น้อง ใส่มันหลายหมด น้ำหลาย น้ำหน่อยน้ำหลายแล้วแต่ผู้มักอีกละ มักซดน้ำก็ใส่หลายๆเออ
พอแล้ว โอ้เจ็บหัวยังมันนะ
นั่นแหละครับ
อีพ่ออีแม่เอ้ย
สวยเลย
ตักไปก่อน
ตักเลยครับ ใส่พริกเผา หอมแดงเผา บ้านๆ
เอาย่อออกก่อน
มายกมาพี่กันได้ โอ้โหบรรยากาศมัน มีหอดทั้งนกมันนี่เราไหมว่าท่านได้สกัดที่นี่
สกัดรวย รวยแท้
ทั้งนกทั้งดอก ทั้งนกของแท้ครับเอ้ย เฮ้
เทียบละ นี่สมุนไพร
กับแก้มก็ได้กับข้าวก็ดีต้มไก่แบบบ้านๆผู้ใดมักตอนอยาก
ตอนยังไง
แทะอยากเคี่ยวได้ก็ตอนใหญ่ๆจักหน่อย
แซ่บ ไปแล้วของเขาแล้ว ตีนไก่เด้ นี่มันไฟบริแย่งกันสองคนนี่คนละตีนเลย
ใกล้ตลาดเลยพี่น้องบ่มีเครื่องในหรอก เขา จัดการให้เรียบร้อย
เรียบร้อยเรียบร้อย
คือบ้านเรา มันค่อยสิครบ เฮ็ดเอง
เอาหน่อย น้ำนัวน้ำนัวใส่อะไร โอ้สุดยอดน้ำมัน
นี่ครับผม พร้อมเสิร์ฟกับแก้มกับข้าว
พริก นี่ตักยากแต่พริกไหมเรียนลี่ไหมเขาย่อเบิด กระเทียมไหมเนี่ยน้ำมัน
ร้อนๆเลยครับ
ตีนไก่เดียว
ผู้ใดบ่มีแข้วก็ต้มโดน
แมน
ๆจักหน่อย
น้อย แบบบ่เอาเลยตีนทั้งตีนทั้งปีก ปีกหนึ่งผู้ใดผู้ละกินปีกหนึ่ง
คนฮอด
ปีกจะใส่ว่าปีกหนึ่ง
ปีก ไก่
เดี๋ยว บอกว่าไงตีน ดอก
ก็ดีแท้
เอาตัวนี้นะ ไม่อยากบอกตีนนะ โอ้บ่ตาย บ่ตายกินได้ โอ้ มามามากินน้ำกัน
แบบร้อน
กินยาก บ่เคยกินเป็ด
แจ่ว
โอ้ย ไปกินอะไรก็บ่ไหวเด้อนะนี่ ยำจะกินอะไรก็บ่ไหว บ่มักกันไหนตีนน่ะ
เอ้ยลองค่อยลอยก่อนพี่น้องเอ้ย
กินน้ำก่อน
อีสานบ้านเราก็เป็นซี่ล่ะ
น้ำมันซื้อเลย มันมีหัวเขี้ยน้ำมีหัวเขี้ย
ตัวได้กินก็แซ่บด้วยครับ
โอ้ย ทั้งฮ้อน ทั้งฮ้อนทั้งแซ่บ
ไปตัวได้กินเขาไทย ไม่เขาท่าเลย ตัว
กินข้าวกินกันละ ลองคว้าแน่น่ะ โจ
อีสานบ้านเราขาดบ่ได้ครับ แต่น้อย
มาตรฐานโลก
เล็กน้ำใส มากินข้าวนำกันมาน่ะ
มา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  แต่มันบ่ตอนนี้ต้องเล่าใจนะ ตอนนี้ก็เล่าใจ
ไก่ ต้มไก่แซ่บๆพี่น้องเอ้ย นะ นี่แหละ นี่ครับเขา ชีวิตในเมืองมือสิละซื้อเขากิน พอละ5 บาทข้าวเหนียว5 บาท ได้หลายบ่พี่น้อง5 บาทเนี่ย แต่ที่อิ่มอยู่นี่เนาะ10 บาทนี่ก็ได้ ครับผม ต้มไก่บ้านๆกับข้าวก็ได้กับแกล้มก็ดี
นี่แล้วดีดี มีเบิด
ที่หมดละอาหารบ้านๆเฮาบรรยากาศ นี่นะครับบรรยากาศก็ได้มีแดดแน่เด้มื้อนี้ เที่ยงนี่ฝนตก
มื้อเช้าตกเมื่อคืน
คืนก็ตกเบิดคืนมื้อเช้าก็
มื้อเช้าตกเมื่อคืนมื้อเช้าน่ะ
ตกมาอยู่มื้อเช้าก็ได้
มื้อคืนนี่ก็ตก
อหย่างอะ
มันมาขายครับ
ขายของบ่ ชีวิต มันขายของได้ ค้าขายไป
มันขายครับไป
ค้าขายขายไปพนักงานก็สู่ชีวิตกันไปครับ
กินกินก็กิน
เอาเก็บเงินหาเงินหาทองเอากลับบ้านเนาะ
มัน
กลับไปอยู่บ้านเนาะ
แล้วก็อยากกลับอยู่บ้านเลย
ชีวิตบางใดสบายเท่าบ้านเฮาดอก ครับอ่ะขอตัวกินข้าวก่อนมานะแซ่บๆพี่น้องอย่าลืมกด ติดตามกดกระดิ่งไว้ให้นำด้วยครับ
ครับเอาครับว่าสวัสดีครับ
เป็นกำลังใจ ครับผมคลิปหน้าพอกันไหมครับสวัสดีครับ
ผมสวัสดีก่อน เอาที่มา เอาที่นี่กิน